สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนเป็นยังไงบ้างวันนี้นักเรียนพร้อมที่จะไปผจญภัยกับสุดสาครกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปผจญภัยกับสุดสาครกันเลย ซึ่งก่อนที่นักเรียนนะครับจะไปดูการ์ตูนเนาะครูจะให้นักเรียนรู้เรื่องราวก่อนที่นักเรียนจะไปดูการ์ตูนนะครับ พระอภัยมณีเนี่ยต้องกลับบ้านเมืองของตนจึงฝากนางเงือกไว้กับโยคี เมื่อนางเงือกคลอดสุสาครเนี่ยพระโยคีและนางเงือกก็ช่วยกันดูแลสุสาครด้วยความรัก แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยนักเรียนไปดูการ์ตูนกันได้เลย เย้
แค่นี้สบายมาก เฮ้ยฮะฝากไว้ก่อนเถอะลูกปลา สุดสาครผจญภัย วันนี้เจอเจ้าปลายักษ์ตัวนั้นอีกแล้วล่ะเจ้าลาย แต่แม่เจ็บใจชะมัดอ่ะดันเสียทีมาซะก่อนมันเลยหนีไปได้ คราวหน้าถ้าเจออีกแล้วก็คอยดูสิ อ๋อโอ๊ยฮะแน่เดี๋ยวนี้มีกับดักด้วยเหรอพระเจ้าตา
ขณะนี้เจ้าอยู่ในสนามฝึกซ้อมเป้าหมายคือกล้วยน้ำว้าข้างหน้า ถ้าเจ้าคว้ากล้วยมาได้ก็ถือว่าผ่าน ขอให้รอดชีวิตออกไปได้นะสุดสาครโชคดี
โอ๊ย ยังไม่ทันตั้งตัวเลยเดี๋ยวก่อนสิพระเจ้าตา ฮะฮะ หลบได้ฮะเอ้า กล้วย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 ฮึบเอ้ย โอ้ย
นี่แหละจงจำเอาไว้เมื่อความสำเร็จอยู่ตรงหน้าอย่าเพิ่งประมาทนะจำเอาไว้
โอ้ย ฮะ เอ๊ะอยู่ไหนนะ ฮะเฮ้ย เฮ้ย นี่เจ้าลาย พ่อมารับกลับบ้านแล้ว บ๊ายบายแล้วพรุ่งนี้มาเล่นกันใหม่นะ ฮะ แม่จ๋า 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 กินสิจ้าหนูเก็บมาได้จากบนเขาแน่
ขอบใจมากจ้ะลูกแม่ ขอบใจมาก
วันนี้หนูขึ้นไปเล่นซ่อนแอบกับเจ้าลายนะแม่ เจ้าลายซ่อนตัวอยู่ที่ไหน หนูก็ตามหาเจอจนได้ เล่นกันจนถึงตอนเย็นเลยละจ้ะแม่จ๋า
ขึ้นไปบนเขาระวังหน้าผาให้ดีนะสุสาครแม่เป็นห่วง
จ้าแม่ หนูระวังอยู่แล้ว พระเจ้าตาก็เตือนไว้ แล้ววันนี้นะแม่ หนูไปเจอเจ้าปลาเกเรตัวนั้นอีกแล้วอ่ะ หนูว่าไล่จับมัน แต่ว่ามันกลับแกล้งหนูคืนนะจ๊ะแม่จ๋า
เฮ้ย อยู่กับแม่จนเพลินเลยแหละสิ เล่นสนทั้งวันพอตกกลางคืนก็คงจะเหนื่อย
สุสาครมันอยู่นี่ได้ก็3 ปีแล้ว ต้องขอบคุณพระเจ้าตามากนะเจ้าคะ
มันก็โตวันโตคืนคงให้แม่ฝากผีฝากไข้ได้อะนะ
แม่จ๋า พ่อเจ้าลายมาตามเจ้าลายทุกวันเลย แล้วพ่อหนูไปไหนอ่ะ เอ๊ะอยู่ไหนนะ เอ๊ะอยู่ไหนนะ
Love I need somebody love จะมาเฮ้ยโอ้โหเจออีกแล้วอุ้ยไอ้ตัวนี้อีกแล้วโอ้ยแล้วมันโตกว่าเก่าด้วย
ตาเอ๋ตาเอ๋ตาเอ๋
อย่าตามเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบอุ้ย
ตาเอ๋ตาเอ๋ตาเอ๋
ตามจังเอามาตาเออีกแล้วไม่เล่นไม่ชอบเล่นตาเอ
ตาเอ๋
อุ้ยโตจนป่านนี้แล้วตาเอเฮ้ยอย่าขี่ข้าอย่าจักรจี
เฮ้ย ตาจ๋าตาดูนี่สินี่ไงปลาตัวนี้ที่หนูเคยเล่าให้ฟังอ่ะ ในที่สุดก็จับมันได้แล้วล่ะจ้ะตา
นี่เจ้าใช้อะไรจับมันมาเนี่ยอย่าบอกนะว่าใช้มือเปล่าอะฮะ
ระดับนี้แล้วต้องมือเปล่าสิจ๊ะตาจ๋า
เจ้าเนี่ยมันเก่งขึ้นทุกวันแฮะ ไหนลองมาทดสอบคาถาที่สอนไปหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้างฮะ
จำได้ขึ้นใจแล้วตาคอยดูนะ โอมอภิโทอภิตังอภิตังตังเตมีแพนด้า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 มีแล้วไงต่อโอ้ย
นั่นนี่ให้เป็นยังไงไหนโม้ว่าจำได้ไงล่ะสมน้ำหน้ามัน <laughs> คุยจริงชะ
<laughs> มันก็ลืมตอนท้ายไปอ่ะ
<laughs>
งั้นเดี๋ยวหนูเอาผลไม้ไปให้แม่ก่อนนะจ๊ะตา
โอ้โห ทำไมผลไม้มันเยอะขึ้นทุกวันเลยเลยจ้ะลูก
พระเจ้าตาก็บ่นเหมือนกันเลยแม่หนูเก็บมาเยอะๆจะได้กินอิ่มๆกันยังไงเล่า
ดีแล้วลูก ขยันช่วยงานพระเจ้าตาไว้ เพราะท่านมีบุญคุณกับเรามาก
โน่นนะแม่เห็นเรืออีกแล้วอ่ะ
คงจะเป็นเรือสินค้าละมั้ง
แล้วทำไมเรือไม่ผ่านมาทางเราบ้างล่ะจ๊ะแม่จ๋าไม่เข้าใจ
เกาะนี้ไม่อยู่ในเส้นทางเดินเรือหรอกลูก พระเจ้าตามาอยู่บนเกาะนี้ ก็เพื่อจะแสวงหาความสงบยังไงล่ะจ๊ะลูก
หนูอยากเจอคนอื่นบ้างจังตั้งแต่เกิดมาหนูไม่เคยเจอใครเลยอะรวมทั้งพ่อด้วย แม่จ๋าพ่อเป็นใครอะแล้วตอนนี้พ่ออยู่ที่ไหนอะจ๊ะ
พ่อของเจ้าชื่อพระอภัย เป็นชาวเมืองที่อาศัยอยู่บนฝั่งแผ่นดินที่อยู่ห่างจากเกาะของเราออกไปไกลโพ้น
แล้วเมื่อไหร่พ่อจะมาหาเราละจ๊ะแม่จ๋า
คงเป็นไปไม่ได้หรอกลูก พ่อเจ้าเนี่ยขึ้นเรือออกจากเกาะนี้ไป กลับไปใช้ชีวิตอย่างชาวเมืองอยู่บนฝั่งโนดแล้ว
จะว่าไงนะ
หนูจะไปตามหาพ่อจ้ะท่านตา
เฮ้ย นี่แม่เจ้าเล่าเจ้าฟังแล้วล่ะสิเนี่ยใช่ไหมฮะพ่อเจ้าน่ะอยู่แดนไกลเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย เจ้าก็เป็นเด็กเป็นเล็กอย่างเงี้ยจะถูกพวกนั้นหลอกเอาอะนะ
เขาไม่รู้จักหนูแล้วเขาจะหลอกหนูทำไมล่ะจ๊ะตาจ๋า
ความโลภโมโทสันมันทำให้ผู้คนแก่งแย่ง อยากได้ของคนอื่นที่ไม่รู้จักจบจากสิ้นเจ้ารู้ไม่ทันก็หรอกจำเอาไว้อย่าไปเลย
แต่ว่าหนูอยากเจอพ่อจริงๆนี่จ๊ะตาให้หนูไปเถอะนะจ๊ะนะจ๊ะตาจ๋านะ
เฮ้ย ห้ามไม่ฟังเจ้าจะไปยังไงวิชาเหาะเหินเดินอากาศเจ้าก็ยังไม่ได้เรียนไม่ว่าเจ็ตสกีสปีดโบ๊ทบนเกาะนี่ก็ไม่มีจะต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปอีกไกลแล้วเจ้าจะไปยังไงฮะคิดดู
ตาก็ซื้อเรือสิจ๊ะ
เฮ้ย มันไม่ใช่ห้างสรรพสินค้านะคิดจะเอาอะไรก็ได้ฮะ
แต่ว่าหนูอยากเจอพ่อจริงๆนี่จ๊ะตา
พอจะมีทางอยู่บ้างหน่อยนึงแต่ว่าเจ้าต้องใช้วิชาความสามารถของเจ้าด้วยเป็นสำคัญนี่ละมันถึงจะสำเร็จ
ยังไงหรือจ๊ะตาจ๋าบอกหน่อย
ตรงใจกลางมหาสมุทรมีสัตว์อยู่ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ รูปร่างมันเหมือนกับม้า แต่หัวมันเหมือนมังกร เขี้ยวมันเป็นเพชรเกล็ดเป็นนิลลิ้นเป็นปาน พละกำลังเหนือกว่าสัตว์ธรรมดามากนัก ม้านิลมังกรเนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่มีใครกำราบมันให้เชื่องลงได้
โอ้
แต่เจ้าจำไว้นะ เจ้าต้องใช้บังเหียนนี่คล้องมัน และสวดคาถาสะกดจิตใจ แล้วมันก็จะเชื่องพอให้เจ้าขึ้นขี่มันได้
แม่ไม่อยากให้เจ้าไปเลย มันอันตรายนะจ๊ะลูกจ๋า
หนูจะระวังจ้ะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกแล้วหนูจะรีบกลับมานะจ๊ะแม่จ๋า
ให้ไปอย่างนี้จะดีเหรอคะพระเจ้าตา
สุดสาครนะมันก็มีวิชาติดตัว คงจะพอเอาตัวรอดได้หรอกนา
อยู่ไหนนะ
โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับนักเรียน เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับในชั่วโมงหน้าเราจะไปจับม้านิลมังกรกัน นักเรียนก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับครูมีบทกลอนนะครับที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆได้เลยนั่นก็คือถึงโยคีดีใจไหว้วันทาบอกเจ้าตาตามจริงทุกสิ่งอัน ในกลอนท่อนนี้นะบอกว่าเมื่อ สุสาครเนี่ยเจอพระโยคีทำยังไงครับนักเรียน ไหว้วันทาใช่ไหมครับ แสดงว่าเราเนี่ยควรมีสัมมาคารวะนะครับควรมีกิริยามารยาทงดงามเจอผู้ใหญ่เราต้อง แสดงความเคารพเนาะบอกเจ้าตาตามจริงทุกสิ่งอัน ท่อนนี้สำคัญมากเลยนักเรียนเนี่ยควรพูดแต่ความจริงนะครับไม่ควรโกหกเนาะ สำหรับแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนทำหน้า 12 ในเมื่อวานเราทำข้อ 1 ข้อ 2 ไปแล้วใช่ไหมครับในวันนี้เราทำข้อ 3 ข้อ 4 กันต่อเลยและอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาอวดคุณครูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะครับในชั่วโมงหน้าเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเราจะไปจับม้านิลมังกรกันสำหรับชั่วโมงนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้นักเรียนมีแต่ความสุขนะครับในวันเสาร์อาทิตย์นี้และอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะครับคุณครูไปแล้วสวัสดีครับ